MV Doulos Hope เรือหนังสือลอยน้ำนานาชาติ ได้มาเทียบท่าที่สัตหีบนะคะ เปิดให้ชมระหว่างวันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ พลเรือโทพานุมาตร ธนพานิชผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบได้เปิดงานหนังสือลอยน้ำนานาชาติบนเรือ MV Doulos Hope ซึ่งจอดเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยมีนายโจนาธานเบิร์ซอลกัปตันเรือ MV Doulos Hope นายนิดินเซบาสเตียน director และลูกเรือนานาชาติร่วมให้การต้อนรับ MV Doulos Hope ถือเป็นเรือบรรทุกหนังสือและทรัพยากรความรู้ลำใหม่ในเครือ จี บี เอ Shift อี วี ซึ่งมีพันธกิจในการนำความรู้ความหวัง และแรงบันดาลใจไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ภายในเรือมีหนังสือและสื่อการเรียนรู้กว่า สองพัน รายการครอบคลุมในด้านของการศึกษาวัฒนธรรมและการพัฒนาชีวิต โดยมีอาสาสมัครจาก สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกมาร่วมแบ่งปันความรู้สำหรับงานหนังสือลอยน้ำนานาชาติเรือ MV Doulos Hope ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไป เข้าชมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ ภายในงานก็มีร้านจำหน่ายหนังสือและสื่อการเรียนรู้จากทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ รวมถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับอาสาสมัครนานาชาติ โดยผู้ใหญ่อายุ สิบสามถึงหกสิบสี่ ปีเข้าชมในราคา ยี่สิบ บาท รับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ แล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีค่ะ